นะครับโอเคเรื่องประวัติ SC Pattern เลย ในปี 2016 เนี่ยผมได้สอนใน เอสปนาดรัชดานะครับในชั้น 5 เนี่ยมันจะมีสถาบันหนึ่งที่เรียกว่า G5 นะครับผมก็ถูกจ้างไปสอนนะครับ ผมสอนเยอะมากมีคุณลุงคนหนึ่งอายุประมาณ 70-80 นี่แหละ เขาพยายามเรียน สิ่งที่เรียนกันมา 3 สัปดาห์เขาก็เดินมาบอกว่า โค้ชครับ ผมมาเรียนเยอะตั้งแต่ MACD ตั้งแต่อะไรที่โค้ชสอนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เข้าใจเลย แต่ผมอยากทำกำไรผมอยากหาค่าขนมให้กับหลาน ผมอยากเรียนเทรด ผมอยากทำเงินได้ จะพอมีเทคนิคอะไรที่ง่ายๆไหม ครั้งนั้นเนี่ยผมพูดแบบส่งเนาะเพราะว่าเราอุตส่าห์สอนตั้งเยอะแต่เขาไม่ฟังไม่เข้าใจ ผมบอกว่า ง่ายเลยนะถ้าคุณไม่ได้ใช้ความสามารถคุณใช้จำนวนเงินทบ ไปดู4ชั่วโมงครับไปดู4ชั่วโมงเลยนะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเส้นนะฮะหรือมีแท่งเลย แท่งสีแดงและแท่งสีเขียว ให้วางไม้ buy limit ในต่ำกว่าแท่งทั้งสองแท่งนั้น และรอตลาดจะลงมาเกี่ยวแล้วก็ดีดขึ้นกำไร ในแบบเดียวกันครับแค่หาแท่งเนี่ยแท่งแดงแท่งเขียวเกิดขึ้น นะครับเมื่อเจอแท่งแดงแท่งเขียวเกิดขึ้น ให้คุณวางไม้ buy limit กับแท่งที่มันต่ำที่สุด ตลาดจะย่อมาเขียวและดีดขึ้นไปหาแท่งเขียวและแดงสูงที่สุด เห็นไหม เขียวและแดงสูงที่สุดตรงตูดเนี่ยและตรงเนี้ย ตลาดดีดขึ้นไปเกี่ยวไม้แล้วก็เดี๋ยวมันก็กลับมา คำนั้นเกิดขึ้น <coughs> ผมก็ลืมแกไปแล้ว แกก็เอาเทคนิคผมนี่แหละแต่แกเปิดพอร์ตใหญ่แกมีตังค์ แกเปิดไป1,000 เหรียญแกเปิดไอ้เนี่ย 0.01 แกเน้นบอกว่าแกไม่ค่อยมีเวลาแกต้องดูแลหลานแกต้องทำงาน แกเปิดแล้วแกวาง buy limit ไว้ สักพักตลาดลงมาเกี่ยวจริงและโดนลากจริงนะ1,000 เหรียญอะลากไป10กว่าเหรียญอะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา กำไรครับ พอผมมาสอนอีกรอบหนึ่งเนี่ยในวันพฤหัสถัดมาเนี่ยแกก็กลับมาแกบอกว่าโค้ช ผมทำตามที่โค้ชสอนเนี่ยมันกำไรครับ ซึ่งไม่ได้มากนะ1,000 เหรียญเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 8-10% นะฮะ แต่กำไรครับ ซึ่งผมดู4ชั่วโมงครั้งเพราะมันเป็นแท่ง4ชั่วโมงเนาะ4ชั่วโมงดูครั้งครับอย่างเช่นวันนี้ทำไงถ้าจะ buy จะ sell วางไม้ sell 0.01 ในตำแหน่งที่เขียวและแดงเกิดอะไรขึ้นครับตลาดดีดขึ้นไปเกี่ยวแล้วก็ดีดลงมาปิดกำไร ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในกรอบสวิง ดีดลงก็เกี่ยวดีดขึ้นก็เกี่ยว ราคาอยู่ตรงกลาง นี่คือเรียกว่า SC Pattern ผมสร้างสูตรนี้มาจากความบังเอิญ ซึ่งคุณลุงแกบอกว่าแกไม่พร้อมรับรู้และเรียนอะไรอีกแล้ว บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ง่ายๆครับ ถ้าเจอแท่งเขียวและแดงสูงที่สุดให้วาง sell limit และคุณไปทำอะไรก็ทำเลย เนี่ยวาง sell limit ตลาดจะขึ้นไปเกี่ยวแล้วก็ลงมา ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถวางอะไรครับ sell limit ตรงนี้เพิ่มเติมได้ ใช่ไหมเห็นไหมเรามาดูตรงนี้ เราไม่รู้หรอกว่าตลาดข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันมีแท่ง เขียวและแดงวาง sell limit ตลาดขึ้นไปเขียวแล้วก็ลงมากำไร ถ้าเจอเขียวและแดงวาง sell limit ถ้าเจอแดงและเขียววาง buy limit แค่นั้นครับ ลงมาเขียวดีดขึ้นกำไรครับอ่ะโดนลากกันโดนลากโดนลากหนึ่งครั้งแล้วกัน เจอแดงและเขียววางไม้ buy limit ตลาดลงมาเขียวแล้วก็ดีดขึ้นเห็นไหมแท่งก่อนหน้านี้แท่งก่อนหน้านี้จะถูกขึ้นไปปิดนะฮะอ่ะปิดแล้วนะแท่งข้างล่างกำไรแล้วนะ ลงมากำไรกำไรกำไรเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเกี่ยวลงเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงอ่ะ นั่นครับคือ SC pattern SC pattern เกิดขึ้นจาก เมื่อคุณเรียนคอร์สเป็นแสนแล้วยังเทรดไม่ได้เรียนสูตรง่ายๆแบบนี้ดู SC pattern ที่ผมบอกนี่คือ level สูง หลังจากคุณลุงเขาบอกผมมา ผมก็จะเอามาไตร่ตรองและลอง ใช้สูตรนี้ดูสิ ลองเอา pattern ง่ายๆ แบบนี้ลองมาประยุกต์ใช้พัฒนาดูสิ ว่ามันจะ work ไหม และมัน work จริงครับ ตราบใดที่คุณใช้หลักการ retest สิ่งนี้เรียกว่า retest นะ ถ้ามันมีแท่งแดง และแท่งเขียว เกิดขึ้น แท่งถัดไปต้องเป็นนะฮะ แท่งถัดไปนะ ถ้ามีแบบนี้เกิดขึ้นระวางไม้ buy limit ต่ำที่สุด ตลาดจะต้องลงมาขึ้นก่อนเนาะ และลงมา retest แล้วก็ขึ้นเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือ buy แต่ถ้า sell ล่ะเกิดอะไรขึ้นครับ เอาวางไม้ buy คือไม้แท่งเขียว และแดง และคุณค่อยวางอะไรครับ sell limit นะครับ ตลาดจะต้องขึ้นไปเกี่ยวและก็ลงมาปิด การปิดคือฝั่งตรงข้ามกัน เราไปดูกันนะว่าตลาดใน 5 นาทีเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าผมไม่เห็นแล้วกัน ผมถามหน่อยว่าในนี้ตรงไหนต่ำสุดครับ ตรงนี้จริงไหมแดงและเขียวต่ำสุด จริงไหมครับ จริงพิมพ์หนึ่งให้หน่อยครับ จริงหรือไม่ครับ เอาแบบเท็จๆเลย เท็จจริงอ่ะ ไม่ใช่เท็จปลอมนะ จริงหรือไม่ครับว่าตรงนี้เป็นต่ำสุดในหน้าจอเรา เดี๋ยวต้องมาคุยกันชัดๆแบบนี้ และถ้าเราบอกว่าผมจะวางไม้ buy limit ต่ำที่สุดตรงนี้ ตลาดจะลงมาแตะและดีดขึ้นไหม ลงมาแตะและดีดขึ้นไหม ดีดขึ้นจริงไหม อย่างนั้นวิธีเข้าไม่ยากแล้ว เหลือแค่อะไรครับ การบริหารจัดการพอร์ต การรอคอย ถ้าว่าไอ้ที่มันขึ้นไปเนี่ย คุณเห็นอะไร เขียวและแดงสูงที่สุดจริงไหม คุณทำอะไร วางไม้ buy ครับ ตุ้ย ไม่ใช่ วางไม้ sell <laughs> วางไม้ sell ในจุดที่มันสูงที่สุด ที่เป็น body ของมันนะ ตลาดจะขึ้นไปเกี่ยวแล้วไงครับ ลงมาไงครับ จริงไหม จริงครับ และไม่ต้องเรียนอะไรเยอะด้วย ง่ายไหม ง่ายครับ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรเยอะเลย ถ้าคุณไม่เก่งเรื่องการใช้ลงปฏิบัติ ให้เก่งบริหารครับ ถ้าไม่เก่งบริหารไม่เก่งปฏิบัติ มีเงินเยอะๆไว้ครับ วิธีใดวิธีหนึ่งคุณต้องเลือกมา และคุณจะอยู่รอดในตลาดได้นะครับ นี่คือประวัติและวิธีการใช้งาน SC Pattern Level 0 มีทั้งหมด 5 Level นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอถัดไปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ เลเวลถัดไปนะครับ เรียนรู้ขั้นถัดไปในการเทรดนะครับ โอเคเนาะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน